มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติครับตอนนี้เข้าสู่การแข่งขันกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นนั้นนะฮะเราจะให้ทุกท่านไปพบกับผู้แข่งขันเลย
ใครครับพี่บอย
นี่ก็เรียกได้ว่าทำเพลงมากันเยอะแยะประสบการณ์อยู่กับวงการลูกทุ่งมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเติบโตขึ้นมาเขาใช้ชื่อว่าศักดิ์ศรีศรีเมืองรบพอเข้ากรุงเทพมาและใช้ชื่อใหม่ว่าชูศรีเชิญยิ้มไปพบกับเขาเลยครับท่านแรกครับ
อืม โอ้
เพลงนี้ขอมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งฟังอยู่ทางบ้านครับ หลายท่านคงเห็นผมเป็นตลก แต่ต้องน้ำตาตก ใครเห็นอกเรานา อดหลับอดนอน เที่ยวสัญจรเรื่อยมา ใครๆเขาขายสินค้า ผมขายหาตามห้องอาหาร ทั้งคืนทั้งคมทั้งชมทั้งด่า ท่านคงคิดกันว่า มันไม่น่าสงสาร คงรวยกันใหญ่ จึงแจ่มใสเบิกบานอยากเปิดอกบอกท่าน ว่าทรมานแค่ไหน ไม่มีเวลา ที่จะมาจูจี กับมิ่งมิตร
เขาร้องเขาร้องต่อไปไม่ได้แล้วค่ะ
ตลก
เขาร้องต่อไปไม่ได้แล้วหรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรสุดแค่นี้เดี๋ยวคอมเมนต์เลยแล้วกันเดี๋ยวคอมเมนต์เลยเดี๋ยวคอมเมนต์เลยฮะคุณหนูเล็ก เอาละครับ
รู้สึกใจไม่ดีเลยค่ะ
คือเป็นผลงานเพลงที่สะเทือนจิตใจ อาจจะร้องได้แค่นี้หรือไม่ก็คุณเศร้าในเสียงเพลงใช่ไหมฮะ
ผมลืมเนื้อครับผมลืมเนื้อครับ ไม่รู้ว่าช่วงต่อไปมันร้องไงมันนานมาก
แต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ซาบซึ้งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วขอเชิญคุณหนูเล็กกากาช่วยคอมเมนต์เพลงนี้ให้หน่อยครับ
ครับคุณ
ค่ะฉันขอคอมเมนต์เลยนะคะ
ครับ
คืออารมณ์เพลงคือดีมากค่ะร้องได้ดีมากแล้วก็เสียงร้องเนี่ยก็ดีนะคะแต่ค่อนข้างอาจจะต้องปรับปรุงหน่อยนะคะในเรื่องเสียงเสียงเสียงร้องอะค่ะ
ครับ ครับ
มันเหมือนนักร้องเก่าที่มาร้องเพลงอะไรแบบเนี้ยเหมือนแบบเคยร้องคาเฟ่เมื่อประมาณห้าสิบปีที่แล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็มันหมดยุคของคุณแล้วอะค่ะคุณควรที่จะหยุดหยุดประกวดร้องเพลงเพราะยังไงก็ไม่ดังแล้วค่ะคุณประกวดมาตั้งแต่สิบสี่จนถึงหกสิบสองอะคุณคิดว่าคุณจะดังเหรอดิฉันให้ให้กำลังใจคุณค่ะขอให้คุณสู้ๆนะคะ
แต่ยังไม่สรุปคะแนนนะครับ
ครับ
งั้นเชิญคุณชูศรีเชิญยิ้ม
ขอบคุณมากครับ
รอตรงนี้เลยครับ
ค่ะไม่เป็นไร
อุตส่าห์ที่คอมเมนต์ให้ผมครับขอบคุณ
โอ้
ค่ะ
ครับผม
มารยาทดี เชิญทางนี้เลยนะฮะเดี๋ยวได้พักก่อนนะเดี๋ยวได้เรียกมารวมกันนะครับเอาละครับพบกับนักร้องออดิชั่นท่านต่อไปนะครับนักร้องท่านนี้เดินทางมาจากพิษณุโลกนะครับก็เรียกได้ว่ามีความสามารถไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยนะฮะเพลงพื้นบ้านอะไรก็ร้องได้หลายๆแนวไปพบกับเขาเลยครับ
เชิญนั่งค่ะ
นักร้อง นุ่งโจงโย่งเชิญยิ้มครับ
คำลงเจอแต่เมียเจอแต่เมียมันเพลียหัวใจคำลงเจอแต่เมียเจอแต่เมียมันเพลียหัวใจ ปิดประตูกลางมุ้งเมียยังตามมาได้ หนีขึ้นบนหลังคา เมียยังมากวนใจ อยากหนีเมียให้พ้นเราต้องใช้วิธีใหม่ๆเจอเมียปุ๊บกระโดดเข่าปั๊บเมียบีบปั๊บนอนหลับสบาย
อ่า
โอ้โห เพราะมากเลยค่ะ
เชิญ คุณหนูเล็กกากาคอม
โอ้ยสวัสดีครับ
ค่ะ
คอมเมนต์ครับ
เป็นเพลงที่สนุกสนานนะคะฟังแล้วก็เพลิดเพลินอยากลุกขึ้นไปเต้นด้วย
ครับ
อ่ามันเหมาะคุณเหมาะมากค่ะกับเพลงเร็วนะคะแต่แต่บางทีอ่ะคนฟังอ่ะเขาเหมือนเหมือนคุณร้องแต่แบบเหมือนพูดเอาอะค่ะ
เหรอครับ
ดิฉันว่าคุณน่ะไม่เหมาะแล้วไม่เหมาะจริงๆกับการ
เออ
แต่เขาเป็นหลายอย่างนะฮะ
ร้องเพลง
เออ
มีความสามารถหลายอย่างคุณหนูเล็กนะครับ
ใช่ค่ะมีความรัก
อนาคตคุณโย่งนี่เป็นยังไงบ้างครับ
เป็น
โอ้โหดิฉันว่าเป็นใหญ่เป็นโตได้สองอย่างเลย
เป็นอะไรครับ
อุ้ยเป็นตำรวจหรือทหารครับ
เบาหวานแล้วก็ความดันค่ะ
อ่า
เป็นแน่นอนถ้าเขาไม่หยุดกินกลางคืนนะคะ
เฮ้ย
เรียบร้อยนะ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
แม่ตรงใจมากผมไม่กล้าด่าครับ
คุณนะควรจะด่ามากกว่าผม
ขอบคุณมากครับ
ขอให้คุณขอให้คุณโชคดีนะค
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ะ
ค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ใช่เลยครับ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
โอ้โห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 ฟาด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 ่
นี
โอ้โห
เห็นไหมคะคุณลูกค้าไม่ว่าจะดูดหยากไย่ฝ้าดูดฝุ่นที่บ้านดูดฝุ่นที่รถยนต์ดูดไรฝุ่นที่นอนหรือแม้กระทั่งดูดฝุ่นผ้าม่านเครื่องดูดฝุ่นไร้สายสมายเล็กเบาแรงกระชากทุกฝุ่นเลยค่ะ
โอ้โห นี่แรงดีไม่มีตกจริงๆเลยแบบนี้เมียพี่ต้องชอบแน่ๆ
แน่นอนค่ะเพราะว่าเครื่องครัวสมายเติมความสุขทุกครอบครัวค่ะ
โอ้แล้วมันมีดีอะไรบ้างเนี่ย
นี่เลยค่ะข้อดีนะคะเล็กเบาใช้งานสะดวกสบายค่ะแล้วก็วัสดุเนี่ยเป็น เอ บี เอส ทนทานสุดๆเลยค่ะถังเก็บฝุ่นเนี่ย ศูนย์จุดแปด ลิตรเลยนะคะ
อืม
ที่สำคัญปรับแรงลมได้ถึงสองระดับแบตเตอรี่ค่ะคุณพี่ใช้ได้นานถึงห้าสิบนาที
ฮะ โอ
และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะชั้นกรองค่ะมีถึงสองชั้นเลยนะคะทั้งหยาบแล้วก็ละเอียดเลยค่ะ
้ โอ้โหนี่ใช้ดีแบบนี้นะงั้นจัดให้พี่เลยสองเครื่องหนู
โอ้ยคุณพี่นี่ฉลาดเลือกสุดๆเลยนะคะเนี่ยแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายค่ะ
นี่อย่าว่าแต่แม่บ้านเลยพี่พ่อบ้านพี่ก็ชอบเอ้ย
มะ จัดเลยนะคะ
ได้ได้ได้สองเครื่องจัดให้พี่เลย
ได้เลยค่ะ
โอ้ยดีดีครับดีครับดีแน่
ว้าย หน้าพี่เนี่ยก็เหมือนลิงเหมือนกันนะคะเนี่ย
เอ๊ะจะบ้าปะเนี่ยออกมาก็มาอำแต่หน้าเหมือนนั่นเหมือนนี่นี่แล้วรู้ไหมว่าลิงอะไรเขียนหนังสือได้
อืมลิงแสม
เขามีแต่ลิงแสมลิงแสมค่ะพี่
อืมผิดทั้งสองคนเลยลิงที่เขียนหนังสือได้ก็คือลิงสอไง อ่า แล้วรู้ไหมว่าลิงอะไรสีขาว
อ้ายลิงเผือก
ผิด ลิงสีขาวก็คือลิงสอพองไง
เออเออหมดยังอะ
อ่า ยังไม่หมดลิงอะไรขึ้นเอาขึ้นเอา
ลิงขึ้นต้นมะพร้าว
ผิดลิงที่ขึ้นเอาขึ้นเอาก็คือลิงน้ำมันไงขึ้นเอาขึ้นเอาไม่มีลงเลยขึ้นหนึ่งบาทลงสามสิบสตางค์นี่จะลงหาพี่อาเหรอ
ใครอ่ะ
พ่อไง
อ่า โอ้ยชายไม่ใช่
ท่านที่สามค่ะพี่บอย
อาเชิญเลยฮะน้องปุยฝ้าย
โอ้โหนักร้องคนนี้นะคะ
มาจากไหน
มาจากถิ่นประจวบเลยค่ะ
ถิ่นประจวบ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นคนต่างจังหวัด
เป็นคนต่างจังหวัดดันด้นมาถึงกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับผม ความสามารถเขาก่อนที่จะมาออดิชั่นนี้เขาเป็นไงมาบ้างครับ
โอ้โห ยิ่งยิ่งกว่าเลยค่ะเพราะว่ามาอยู่ในกรุงเทพนี่นะคะ รักสังคมแต่ไม่รักครอบครัวค่ะ
อ่ะ เขารักครอบครัวสิ
รักเขา
ต้องบอกว่าเขาเนี่ยผ่านการประกวดมาเยอะแยะมากมาย
ผ่านการประกวดค่ะ
ไม่ว่าจะการออดิชั่นตลกการประกวดตลกแล้วก็อยู่ในรายการทำรายการเล่นหนังเล่นละคร ในวงการบันเทิงเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้มีความสามารถทางด้านการแสดง
เรามาพบกันเลยดีกว่าค่ะ
เชิญเลยฮะท่านนี้ครับ
นักร้องท่านนี้ค่ะนักร้องรักครอบครัวจริงๆคิงก่อนบ่ายจ้ะ
ฉันมีนามว่าฮิโนเกตฉันมีพ่อเป็ดเป็นเจ้าของรายการรายการก่อนบ่ายเราก็อยู่มานานจนผมมีบ้านมีลูกและมีเมีย ตั้งแต่ที่มีโควิดต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ครอบครัวของผมก็ไม่ค่อยมีตังค์แถมต้องคอยระวังรายการจะเปลี่ยนตัว ไม่ได้มารายการก็เดือนกว่าจนเมียถามว่าทำไมถึงไม่ไป ผมก็ตอบสาเหตุที่ไม่ได้ไปเพราะไม่มีใครโทรตามให้มา
เป็นเพลงที่ปมได้ดีมากเลยค่ะ
ครับเป็นเพลงแต่งมาจากความน้อยอกน้อยใจ ในช่วงปรับเปลี่ยนรูปแบบ ซึ่งแต่ก่อนรายการเราก็ขนมา ยี่สิบสามสิบ คน ตอนนี้เนื่องจากงบไม่พอ ก็ต้องทยอยหมุนกันมา ก็เลยมีเวลาแต่งเพลงปมในใจ
ชื่อเพลงชื่อเพลงฮิโนเกตครับ
อ่ะ เก็บกด
ครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถามคอมเมนต์เลยแล้วกันฮะคุณหนูเล็กเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ คุณกิงเนี่ยนะคะเป็นคนที่น่าชื่นชมนะคะมีไอเดียมีแนวคิดอะไรที่แบบว่าดีที่สุดจริงๆที่ดิฉันเคยเจอมาแล้วก็เขาเป็นคนที่เก่งรอบด้านค่ะเก่งจริงๆเป็นคนที่น่าชื่นชมเป็นคนที่น่าแบบว่าน่าน่าเอาเป็นตัวอย่างในในความเก่งของเขาในทุกๆด้านนะคะ
ภูมิใจนะภูมิใจ
ไม่ว่าจะการเล่นตลกนะคะการเอ่อทุกอย่างเอาทุกอย่างเลยรอบตัวเขาเก่งรอบด้านแต่แต่อย่างเดียวนะคะคือเขาชอบที่จะ เป็นนักร้องมากๆอยากประกวดอยากทำเพลงแต่งเพลงเยอะมากนะคะแต่ไม่ดังสักเพลงนะคะอันนี้ดิฉันว่าคุณควรที่จะหยุดได้แล้วนะคะคือคุณแต่งไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ดังสักทีทุกอย่างทุกเพลงอะเสียงคุณมันไม่ได้
ครับ
ดวงคุณมันไม่ได้
ครับ
วาสนาคุณไม่ดี
ครับ
นะคะคืออาจจะเป็นกรรมค่ะกรรมเป็นเวรเป็นกรรมนะคะที่คุณอ่ะอาจจะแบบไปทำกับผู้หญิงไว้เยอะ อ่าเหมือนภาคเหนือเนี่ยคุณทำเยอะมากนะคะ ภาคเหนือเยอะมากแต่ว่าแบบแถวประจวบอ่ะคุณคุณอาจจะไม่ค่อยกล้าเท่าเลยแต่ภาคเหนือนี่คือคุณโทรตามบ้างคุณโอนเงินบ้างอะไรแบบนี้คุณ ทำกันไว้เยอะค่ะบางทีนะคะให้เด็กมาจากเชียงใหม่เชียงรายนะคะให้เขาสามร้อยแบบเนี้ยค่ารถทัวร์ คือแทนที่คุณแบบว่าส่งให้เขานั่งเครื่องบินเงี้ยคุณให้นั่งรถทัวร์ค่ะแล้วก็ให้เงินสามร้อยบาทอะไรแบบเนี้ยอันนี้อาจจะเป็นเวรเป็นกรรมนะคะ
ผมว่าคุณจะขนไปมากแล้ว เอ่อกราบเรียนคุณหนูเล็กนะฮะเวลาจะคอมเมนต์อะไรก็เบานิดนึง
อ๋อค่ะ
นะครับ <coughs> คนต่อไปดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นเด็กหนุ่มที่
ใช่ค่ะ
มุ่งมั่นในการร้องเพลง การแสดงหรือว่าเล่นลิเก
ใช่ค่ะ
เด็กหนุ่มคนนี้อยู่ที่จังหวัดลพบุรี
ลพบุรี
ถึงแม้ว่าการประกวดจะไกลแสนไกลแค่ไหน เขาก็เดินทางเข้ากรุงเทพ ประกวดเสร็จปุ๊บทำงานเสร็จปั๊บก็ต้องเดินทางกลับลพบุรี
ใช่ค่ะ
ประมาณเกือบสองร้อยกว่าโล
ค่ะ
เด็กคนนี้ไม่เคยท้อถอยที่จะขับรถกลับไปแล้วก็กลับมาอยู่อย่างนี้ประจำนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงร้องของเขาปรบมือดังๆต้อนรับกับนักร้องผีผลามตั้มเมืองลิงครับ
ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมีย
จ้าจ้าจ้า
ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบี้ยต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยไม่ทูลหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญ
โอ้โหทำได้ไงอ่ะ ทำได้ไงเนี่ย โอ้โห แล้วก็นี่คือน้องลูกตั้มนะครับฉายาก็คือลูกตั้มเดอะคอมเมเดียน แต่ตอนนี้เป็นลูกตั้มเมืองลบหรือว่าเมืองลิงแล้ว
เขาเป็นอะไรคะเขาเป็นอะไรอ่ะ
เขากำลังเขาซื้อของมาเยอะกำลังหอบอยู่
เขาเป็นอะไรอ่ะ
แต่จริงๆเขาแข็งแรงคนนี้แข็งแรง นะครับเอาพร้อมที่ฟังคอมเมนต์ไหมครับน้องลูกตั้มเปิดหน้าให้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูนิดนึงฮะ นิดนึงฮะคนจะได้จำได้เปิดมาแล้วพูดว่า น่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เชิญหนูเล็กนะฮะคอมเมนต์เสียงลูกตั้มหน่อยครับ
วันนี้นะคะน้องลูกตั้มทำได้ดีมากค่ะคือเป็นการแสดงที่แบบว่ามีรสชาติที่ดีมากนะคะเพราะว่าเต้นมันมากค่ะเนี่ยพี่อยากจะบอกนะว่าว่าพี่เองน่ะ แอบได้ดูชีวิตเรื่องราวของเขานะคะเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะเหมือนที่คุณนุ้ยบอกค่ะเขาเดินทางมาไกลนะคะเพื่อจะมาถ่ายรายการอะไรแบบนี้เขาสู้กับชีวิตมากพี่คอมเมนต์ตรงๆน้องอย่าโกรธพี่นะคะ
ไม่โกรธครับ
ค่ะพี่คิดว่าน้องไม่เหมาะกับการร้องเพลงเพราะเสียงน้องคือมันไม่ได้เลยเมื่อกี้ไม่มีไม่ได้ยินเสียงน้องเลยนะคะเสียงไม่เด่นค่ะนะคะเสียงไม่เด่นทำยังไงก็ไม่ดังค่ะออกจากวงการนี้ไปซะ
ให้ผมอยู่เถอะครับ
อยู่ในวงการนี้นานๆนะ
ค่ะ
อ่าแต่แต่แต่เขาเป็นคนสนุกสนาน
โอ
ครับผม
ยังไงพี่ก็ให้กำลังใจค่ะ
เคครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ให้คะแนนเลย
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
โอ้ ใหญ่ ขาวเนียนมากเลยครับ
รถเหรอคะ
น้องนะครับเอ้ย หยอกหยอกหยอกครับน้องครับรถสวยแบบเนี้ยรุ่นอะไรล่ะครับ
นี่เลยค่ะ Isuzu D-Max Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เอกลักษณ์แห่งดีไซน์ที่ประหยัดน้ำมัน สะดวกสบาย ตอบรับทุกเป้าหมายทุกการใช้งานในทุกด้านของการใช้ชีวิต เท่เต็มอารมณ์สปอร์ตค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับแล้วมีอะไรปังๆบ้างน้อง
นี่เลยค่ะ กระจังหน้าแบบ Double Dimension ดีไซน์แบบ Two Tone สีโครมและสี Dark Grey Metallic พร้อมไฟท้ายดีไซน์โทนสีเข้มค่ะ
โอ้โหอยากได้มากเลยครับ
อยากได้รถเหรอคะ
อยากได้หนูอ่ะเอ้ยหยอกหยอกหยอกครับเฮ้ยแล้วรุ่นนี้ประหยัดไหม
ประหยัดมากค่ะ
ประหยัดมาก
ใช่ค่ะ
ใช้แก๊สหรือใช้เตามหาเศรษฐี
ใช้เตาถ่านสถานทุ่งดีกว่าค่ะพี่
เตาถ่านสถานทุ่งอย่าไปใช้เลยช่วงนี้ฝนตกเตาพังมาแล้วจ้า
อ้าว
<laughs> พี่สนใจรุ่นนี้งั้นไปทำเอกสารให้พี่เลยเดี๋ยวพี่จองเลย
ได้เลยค่ะ
จ้า
โอ้เท่ smart ที่สุดเลยอ่ะ
เออชมพี่ใช่ไหมครับ
ชมรถค่ะ
เฮ้ยเล่นมุกอีกแล้วครับ
โอ้ว่าแต่พี่มาซื้อรถเหรอคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับผู้อีซูซูเนี่ยเขาใช้ดีมากพี่ซื้อเป็นครั้งที่สามแล้วครับ
โอ้ยดีจังเลยหนูก็จะว่าจะมาซื้อรถเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยธุรกิจรัดตัว
ธุรกิจรัดตัวน้องทำอาชีพอะไรครับ
ขายเข็มขัดค่ะ
ฮะ
สักเส้นไหมคะ
โอ้โหไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็รัดแน่นเปี้ยอยู่แล้วครับ <laughs> แหมเล่นมุกอย่างเงี้ยพี่ขอเล่นมุกบ้างได้ไหมครับ
จัดมาสิคะ
อาชีพอะไรน่าอาย
อาชีพที่น่าอายอืมมิจฉาชีพค่ะน่าอายที่สุดเลย
ผิดครับ
และอาชีพอะไรที่น่าอายคะ
อาชีพคนปะยาง
ปะอย่างน่าอายยังไงคะ
ก็มันโดนล้อทั้งวันเลย
<laughs> มีอีกไหมคะเนี่ย
<laughs> มีครับอาชีพอะไรที่ไม่มีความแน่นอนครับ
พนักงานออฟฟิศค่ะ
ผิดครับ
อาชีพอะไรที่ไม่มีความแน่นอนคะ
พนักงานติดตั้งลิฟต์
ไม่แน่นอนยังไงคะ
ก็มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
<laughs> เหรอคะ
ครับ
ขอถามบ้างได้ไหมคะ
ได้สิครับ
อาชีพอะไรที่น่ากลัวที่สุดเลย
อ๋ออาชีพคนเช็ดกระจกบนตึกสูงๆไงครับโอ้ยิ่งสูงน่ากลัวจังเลย
ผิดค่ะ
อ้าวแล้วอาชีพอะไรครับ
อาชีพที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือ อาชีพอย่างหนูไงคะเป็นโจรค่ะ เอาสร้อยทองมาเดี๋ยวนี้
โจร ต่อ
ถอดมาเร็วๆเร็วๆน่ากลัวไหม
ต่อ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 นี่จ้านี่จ้านี่จ้า น่ากลัวจ้าเออ น่ากลัวจังเลยอยู่ดีๆก็โดนปล้นน่ะเออ เฮ้ยมันกลับมาแล้วสงสัยโจรกลับใจ
อื กลับใจบ้าอะไรพอมาคืน ใส่ของปลอมก็ไม่บอก ออกไปแป๊บเดียวลมพัดลอกเลย เอาไป ลำพังปืนเขียวพอก็น่ากลัวอยู่แล้วพูดอะไรของเนี่ยไปดีกว่า
อ่ะคนต่อไปสุดท้ายแล้วครับน้องปุยฝ้าย
ค่ะคนสุดท้ายแล้ว
คนนี้ ครับ
คนนี้เป็น อมตะเลยนะคะ
อืม
เป็นตำนานก็ว่าได้เลยค่ะ
ครับไปไหนก็เรียกว่าทำให้รายการนี้เรตติ้งทะลุทะลวง
ค่ะ
พวงแก้วประเสริฐครับเชิญครับ
ชีวิตคนหนุ่ม ชีวิตคนหนุ่มมันต้องทุ่มเทหนัก มีคนรักสาวสวยนะเซ ภาคภูมิใจว่าได้แฟนเจ๋งหน้าก็เด้งหุ่นเชงกระเดะ วันเกิดการดาหรือว่าเลนไทยจะเอาอะไรก็ซื้อให้บานเบะ เงินทองของใช้ ก็หาให้ชมตรู เธอดูดเลือดหน้าดู เหมือนแดคูลาเดะ เหมือนแป๊ะ
สวัสดีครับน้าพวง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าน้าพวงก็จะมาออดิชั่นในรายการในวันนี้ด้วย
ก็ไม่ค่อยได้ร้องเพลงฮะก็อยากอยากลองร้องดู
ส่วนมากจะเป็นคนแต่งเพลงเองซะมากกว่า
ครับ
วันนี้มาร้องเองรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกว่าเออก็ดีฮะได้ได้มีโอกาสได้ทำอะไรที่เราอยากทำ
ครับ
อยากร้องอยากอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาฟังคอมเมนต์จาก
ครับ
คุณหนูเล็กกากาครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อ น้าพวงเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตานะคะ มีคนนับถือเยอะนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ใจดีค่ะ เอ่อ แต่ว่าเพลงที่นำมาร้องเมื่อกี้ จริงๆไม่สมควรที่จะเอามาร้องค่ะ เพราะมันไม่มีเสน่ห์ค่ะ คือคือฟังแล้วรู้สึกว่าแบบตรงไหนเพลงอะไรทำไมไม่เพราะเลยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งพอ ก็มาบวกกับเสียงร้องของน้าพวงเองนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ได้จริงๆ อย่าโกรธนะคะ พี่คอมเมนต์ตรงๆไปๆมาๆ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะ ร้องไม่ได้ เพลงไม่ได้ เสียงไม่ได้
อ่ะตอนนี้นะครับเสร็จสิ้นแล้วนะฮะคณะกรรมการก็ได้คอมเมนต์ไปแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ
งั้นขอเชิญผู้เข้าประกวดทั้งหมดเลยครับยืนตรงนี้เลยครับเอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติครับตอนนี้ก็นักร้องประกวดได้ร้องเพลงสะสมเก็บคะแนนกันที่เรียบร้อยแล้ว
เชิญเลยค่ะ ค่ะ
ผู้ชนะจะได้รับหนี้สินของรายการร้อยกว่าล้านไปเลยเฮ้ย บ้าแล้วขอบคุณ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไปไหนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไปไหนกันเดี๋ยวกลับมาก่อนดิ
ไป
กลับมาก่อน
แล้วไปอ่ะ
ฮะเดี๋ยวอะไรอะแล้วเขาไปไหนไปดูดิไปดูดิ
เขาไปแล้วค่ะ
ตั้ม ตั้ม
ครับผม
ถึงหรือยังถ้าเกิดว่าเขายังมากันไม่ครบซีนไหนที่มีอานะถ่ายอาก่อนอามานั่งดูตลกยังไม่รู้เล่นกันยาวๆ
เอา
อันนี้จะจะหลับอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 แล้วทำไมต้องแต่งเป็นหงอคงด้วย
นี่นะจะเล่าให้ฟังนะตอนแรกฉันเจอไอ้ซีบอกไอ้ซีเฮ้ยเอาเบื้อกเฮงเจียไซอิ๋วอะไรมาเล่นบางซีมันแต่งตัวมันจะได้ดูสนุกสนานเสื้อเสื้อผ้ามันสวยงาม นึกไม่ถึง
นึกไม่ถึงเรื่องอะไร
มันให้เป็นเฮงเจีย <coughs> เฮงเจีย เป็นไซอิ๋ว
โถ่ แล้วทีนี้ก็ซีแล้วมันมาป่ะเนี่ย
เฮ้ยถ่ายเลยดีกว่าอ๋องอ๋องอยู่เขาสวิตชิ่งได้อ๋องอยู่
อ๋องอยู่ใช่แต่ว่ามันจะถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน อ่ะ
สวัสดีครับพี่ต้อม เสียงเสียงใครเขาโหวกเวกโวยวายครับพี่ต้อม
ดี
ครับผม
ว่าไง
พี่ต้อมถ่ายหมดยังครับ
อ๋อถ่ายหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือไอ้ไซอิ๋วเนี่ยเนี่ยอาเขาแต่งหงอคงอยู่เนี่ย
ถ้าเรียกถ้าเรียกไอ้ไม่ต้องมีอาก็ได้
ฮะ
ถ้ามีคำว่าไอ้แล้วไม่ต้องมีอา
ไม่ตายเถอะเหลืออา อาแต่งหงอคงอยู่
อ๋อ
ว่าไงวะ
โอเคพี่อ่าพี่ต้อมครับงั้นพอแล้วครับอ่าวันนี้ไม่ต้องถ่ายหงอคงแล้วครับไม่ต้องถ่ายเฮงเจียแล้วครับเพราะว่าเวลามันได้แล้วครับ
อ๋อคือไม่ต้องถ่ายแล้วเวลาได้แล้ว
ใช่พี่ปิดจ็อบได้
ไม่พูดเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซีซีอาก็ถามบอกทำไมพูดอย่างนี้เขาแต่งตัวอย่างนี้แล้วจะทำยังไง
อ๋อก็เอางี้ครับก็ให้ให้อาเด๋อนะครับเขาแต่งชุดนี้ ไปก่อนนะครับแต่งกลับบ้านไปด้วยนะครับเพราะว่าเราเช่ามาแล้วถ้าเกิดเราไปคืนเขาแล้วเราเช่าใหม่เนี่ยพี่มันจะต้องเสียค่าเช่าสองครั้งนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคคือให้อาเนี่ยเขาแต่งชุดใส่อิ๋วกลับไปบ้านเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวใส่ชุดนี้กลับไปบ้าน โอเคแค่นี้เลยขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาค่อยมาแล้วกัน
โอ้ยไม่มาแล้ว
ทีโพสเมียเลื่อนหนีอย่างไว โพสสาวอกใหญ่ๆกดไลค์นิ้วแทบพัง
จริงไหมล่ะ
นี่มันอะไรของเธอเนี่ยคุณไปโพสอะไรเนี่ย
จบแล้วค่ะ
ลูกเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วค่ะป๊าป๊า
เอ็หนูไปเรียนอะไรมามั่งนะลูก
อ๋อลูกเรียนปอโทที่ชิคาโก้ค่ะ
ปอโทชิคาโก้ซะแล้ว
ใช่
เป็นเรื่องแล้ว ปอตรีไม่เรียนเรียนปอโทก่อนเลย
ตัวเองอ่ะก็ตัวเองตัวเองบอกให้เขาพูดอ่ะ